สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมวันนี้คุณครูอภินันท์นำเอาหนังสือ Access สอง นะครับภาษาอังกฤษชั้นม .สอง นะครับมาสอนให้กับนักเรียนทุกคน วันนี้สอนหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วนะครับผม ก่อนที่จะเข้าหน้า เจ็ดสิบสี่ นะครับคุณครูขอเกริ่นนิดหนึ่งนะครับ คุณครูต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ ช่วงหลังมานี้คุณครูได้ออกคลิปมาค่อนข้างน้อยไปนิดหนึ่งนะครับนะเพราะภาระหน้าที่ความจำเป็น แต่ก็จะพยายามมาทำให้นักเรียนให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะครับ ต้องขออภัยนักเรียนที่รอคอยนะครับ ที่เขียนคอมเมนต์เข้ามา เพราะคุณครูทำอยู่ ห้า เล่มนะครับ ตอนนี้ก็คือหนังสือ Access นะครับ เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสองนะครับ ส่วนเล่ม สาม นั้นคุณครูทำเสร็จไป สอง ปีที่แล้วนะครับนะ เพราะว่าคุณครูทำเป็นเล่มแรกเลยนะครับ ในการเปิดช่อง แล้วก็หนังสือ Close Up นะครับ เล่ม หนึ่ง เล่ม สอง เล่ม สาม ที่คุณครูกำลังกระทำอยู่ตอนนี้นะครับ ตกลง ห้า เล่มนะครับอ่ะเข้าในเนื้อเรื่องเลยดีกว่า เนื้อเรื่องในบทที่ เจ็ด บี นะครับ ชื่อหัวเรื่องว่า injuries นะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับ injury นะครับ แปลว่าบาดเจ็บ แปลว่าอันตราย แปลว่าภัย แปลว่าความเสียหายนะครับผม ทีนี้มาดูข้อ หนึ่ง ก่อนดีกว่านะครับนะคุณครูเรียงข้อ สอง ไว้ก่อนมาดูมาดูข้อ หนึ่ง ก่อน ข้อ หนึ่ง นะครับ part of body นะครับ part แปลว่าส่วนนะครับ เติม s ก็คือส่วนต่างๆ of แปลว่าของ body ร่างกาย ก็แปลว่าส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ อวัยวะภายในร่างกายเราภายนอกร่างกายนะครับนะเขาเรียกอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ group ก็คือให้จัดกลุ่มนะครับ the word คำศัพท์หลายๆคำศัพท์ข้างล่างนี้ under under ข้างล่างนี้ให้จัดกลุ่มเดี๋ยวโทษทีนะครับ ให้จัดกลุ่มคำศัพท์ให้อยู่ภายใต้หัวข้อนะครับนะ heading แปลว่าหัวข้อนะครับนะไม่ได้แปลว่าศีรษะนะครับ ให้จัดอยู่ภายใต้หัวข้อนั่นก็คือมีหัวข้อว่า head นะครับหัวข้อที่เกี่ยวกับศีรษะนะครับนะแล้วก็หัวข้อที่เกี่ยวกับร่างกาย มี สอง หัวข้อ Listen and check กันนักเรียนฟังนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับ มีเครื่องหมายหูฟังก็คือให้ฟังฟังคลิปเสียงแต่นักเรียนไม่ได้ฟังนะครับ แต่คุณครูแปลให้ What are these words in your language นะครับคำศัพท์เหล่านี้ในภาษาของคุณแปลว่าอะไรนั่นเองนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เขาให้มานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ คุณครูนำมาแปลให้อีกทีตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนะแบ่งหัวข้อเป็น head นะครับนะ อยู่ในกลุ่มของศีรษะ เพราะว่าอยู่บนศีรษะหมดเลยนะครับ นั่นก็คือ teeth นะครับฟันหลาย ๆ ซี่นะครับนะถ้า tooth ฟันซี่เดียวนะครับ ก็อยู่ในในหมวดของศีรษะนะครับ nose นะครับจมูกมีจมูกเดียวนะครับนะ tongue นะครับมีลิ้นลิ้นเดียว mouth นะครับปากปากเดียว แต่ ears เติม s นะครับนะหูหูสองหูนะครับนะแต่คุณครูแปลว่าหูเฉยๆ นักเรียนจะเขียนว่าหูสองใบก็ได้นะครับ หรือสองหูนะครับ ศัพท์ตรงนี้นะครับนะคุณครูนำมาแยกให้แล้วนะครับ โดยมาแปลให้ตรงนี้เลยทีเดียว ส่วนในหมวดร่างกายนั้นนะครับผม body นะครับก็มีคำศัพท์ ในวงกลมนี้นะครับนำมาเขียนแยกให้และแปลให้ดังนี้นะครับ hands นะครับแปลว่ามือ neck neck นะครับ neck แปลว่าคอนะครับ toes นะครับเติม s แปลว่านิ้วเท้าหลาย ๆ นิ้วนะครับ feet นะครับก็คือเท้าสองข้างนะครับถ้า foot เท้าข้างเดียว arms เติม s นะครับแขนสองข้าง knees นะครับหัวเข่าสองข้างนะครับ เติม s elbow นะครับข้อศอกสองข้าง finger นะครับนิ้วหลาย ๆ นิ้วนะครับ ankle นะครับคือข้อเท้าสองข้างนะครับผมเติม s หมดทุกคำศัพท์แล้วนะครับนะในหมวดเกี่ยวกับ body ทีนี้ไปข้อ สอง ต่อนะครับ ข้อ สอง คุณครูนำมาเขียนไว้ข้างบน ข้อ สอง นี่เขาบอกว่าคำสั่งให้ what's wrong with each person นะครับ what's wrong อะไรผิด อะไรผิด อันนี้นี่คืออะไรผิดปกตินะครับนะความหมาย เกิดอะไรผิดปกติ with each person ในแต่ละคนในรูปภาพนี้นะครับ เกิดอะไรอาการอะไรผิดปกติขึ้นมา Write sentences ให้นักเรียนเขียนประโยคขึ้นมานะครับ listen and check แล้วก็ให้ฟังและตรวจสอบ คำว่าฟังและตรวจสอบคือมีคลิปเสียงให้ฟัง แต่คุณครูไม่มีคลิปเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับเขาให้คำศัพท์มานะครับก็ว่า break leg นะครับ แปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือเท้าแตกนั่นเองนะครับนะ sprain wrist นะครับก็คือข้อมือข้อมือเคล็ดข้อมือยอกนะครับนะ hit hit head นะครับไม่ได้แปลว่าตีหัวนะครับ แต่หมายถึงว่าหัวไปกระแทกศีรษะไปกระแทกกับอะไรสักอย่างนะครับนะอย่าไปแปลว่าตีศีรษะนะครับ cut leg ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าตัดขานะครับ แต่หมายถึงว่าขานั้นไปโดนอะไรกรีดอะไรจำนองนั้นนะครับนะให้เข้าใจง่าย pull a muscle นะครับ pull muscle ก็เหมือนกันนะครับ คือกล้ามเนื้อไม่ได้ดึงกล้ามเนื้อนะครับ คือกล้ามเนื้อมันตึงๆ มันปวดอะไรทำนองนั้นนะครับนะ bruise นะครับ bruise an eye นะครับ ก็คือตาตาฟกช้ำนะครับนะ ทำให้ตาฟกช้ำนะครับ twist ankle นะครับทำให้ข้อเท้าข้อเท้าแพลงนะครับนะข้อเท้าแพลง twist เนี่ยแปลว่าไขว้คือข้อเท้าไขว้ข้อเท้าแพลงนะครับ เดี๋ยวมาดูแต่งเป็นประโยคนะครับผม นั่นก็คือตัวอย่างนะครับก็แต่งมาให้ว่า Tony has broken his leg นะครับ แปลว่าโทนี่เจ็บขานะครับนะ อ่าอย่าไปแปลว่าโทนี่ทำเท้าของเขาแตกนะครับนะก็คืออ่าเท้าแตกก็ได้นะครับนะแต่ว่าเขาไม่ได้ อ่า เดี๋ยวนะครับนะคือแปลตามคำศัพท์เนี่ยนะครับ has broken ก็คือทำเท้าแตกนะครับทำเท้าแตกในที่นี้ก็คือเจ็บขาเจ็บเท้านะครับนะแล้วแต่จะแปลนะครับนะความหมายเดียวกันได้ทั้งหมดนะครับ ก็ดูตามภาพไปด้วยนะครับนะนี่คือโทนี่นะครับโทนี่เจ็บเท้านะครับ พอมา Solly นะครับนักเรียนดูนะครับ Solly นี่เจ็บที่ศีรษะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาคำนี้นะครับคือ hit อ่า head นะครับมาแต่งประโยคก็เป็นนะครับ Solly had hit her head อย่าแปลแปลว่า Solly ตีหัวตัวเองนะครับนะ แต่แปลว่า Solly ตีโดนที่ศีรษะอ่าคุณครูแปลว่าอย่างนี้นะครับ เพราะตามภาพเนี่ยนะครับนะ เล่นบาสเกตบอลแล้วก็อาจจะไปชน เอาแป้นนะครับนะก็แปลว่าตีโดนที่ศีรษะหรือหัวหรือศีรษะไปชนเอาแป้นก็ว่าไปนะครับ อย่าแปลว่าตีศีรษะตัวเองก็ใช้ได้แล้วนะครับ Helen has sprained her wrist นะครับ เดี๋ยวมีตรงนี้ด้วยนะครับแหมยังไม่ได้เป็นสีแดง เดี๋ยวทำให้เป็นสีแดงนิดหนึ่งนะครับ อ่าคุณครูใส่สีไม่หมดนะครับนะ เดี๋ยวนักเรียนมองไม่มองเห็นไม่ชัดนะครับ อ่านะครับ โอเคกลายเป็นคนละสีก็ไม่เป็นไรครับผม นะครับ ข้อมือเคล็ดนะครับนะข้อมือเคล็ดข้อมือขัดยอกนะครับนะข้อมือช้ำบวมนะครับ sprain นะครับ her wrist นะครับ Steve had cut his leg นี่ก็เหมือนกันนะครับสตีฟไม่ได้ตัดขาตัวเองนะครับนะในที่นี้อย่าแปลว่าตัดนะครับ อาจจะมีรอยขีดรอยข่วนรอยกรีด คุณครูก็แปลว่าสตีฟ มีรอยกรีดก็แล้วกันนะครับ รอยกรีดที่เท้าอาจจะโดนอะไรกรีดเป็นแผล อาจจะแผลเล็กแผลใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ ดูตามภาพนะครับนะเนี่ยเขาอาจจะปีนอะไรสักอย่างแล้วก็ไปโดนอะไรกรีดที่เท้าขึ้นมานะครับ ก็เลยใช้ว่า cut his leg นะครับ อย่าไปแปลว่าสตีฟตัดขาตัวเองนะครับนะ ข้อต่อไปนะครับ Alex has bruised his eye นะครับตาช้ำนะครับ ตาช้ำตาบวมนะครับนะ ข้อต่อไปนะครับ Lisa has twisted her ankle นะครับ twist นะครับก็คือ ไขว้หรือพลิกหรือแพลงนั่นเองนะครับนะก็คือข้อเท้าของหล่อนนั้นพลิกนะครับนะ Mark has pulled a muscle เหมือนเหมือนเมื่อกี้นะครับ ที่คุณครูอธิบายอย่าไปแปลว่าดึง กล้ามเนื้อนะครับ คุณครูแปลว่ามาร์กกล้ามเนื้อตึงอะไรกันนะครับ หรือทำให้ปวดนะครับ ตึงจนทำให้ปวดนะครับนะ ก็เลยเรียกว่า pull a muscle นะครับ คุณครูแปลอย่างนี้นะครับสำนวนถ้าเกิดอาจารย์ท่านใดที่ เรียนเมืองนอกเมืองนานะครับ ถ้าเกิดแปลให้ได้ใจความดีกว่านี้นะครับ คุณครูก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ เพราะคุณครูยอมรับนะครับว่าคุณครูไม่มีประสบการณ์ในด้านเรื่องอาการเจ็บป่วยทางร่างกายเท่าไหร่นะครับนะคุณครูแปลว่ากล้ามเนื้อตึงก็แล้วกันนะครับนะ โอเคครับผมไปต่อครับ ต่อไปก็คือสตีเฟนบรัดบรีนะครับสตีเฟนบรัดบรีนะครับเป็นชื่อคน The Accidental Hero นะครับ ความจริงแล้ว accident แปลว่าอุบัติเหตุนะครับ แต่แต่ accidental นะครับ ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าฮีโร่ผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับ หรือนักเรียนจะแปลว่าฮีโร่ผู้ประสบอุบัติเหตุก็ได้นะครับ แต่แปลโดยใจความและแปลว่าเป็นฮีโร่โดยบังเอิญนะครับนะ accidental เนี่ยแปลว่าโดยบังเอิญนะครับผมนะสตีเฟนบรัดบรีเป็นฮีโร่โดยบังเอิญ เป็นฮีโร่โดยบังเอิญอย่างไรลองมาอ่านประวัติเขานะครับนะในตรงนี้ยังไม่ได้บอกนะครับ แต่ด้านล่างเดี๋ยวจะบอกไว้ว่าเป็นฮีโร่โดยบังเอิญได้อย่างไร Speed Skater Steven Bradbury นะครับ Speed Skater ก็คือนักเล่นสเก็ตความเร็วสูงนะครับ ที่ชื่อว่า Steven Bradbury นะครับ created history in Salt Lake City in two thousand two นั่นก็คือ create แปลว่าสร้างนะครับนะได้สร้าง history ประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับใน Salt Lake ในเมือง Salt Lake นะครับ Salt Lake City เมื่อปี สองพันสอง นะครับ when he became เมื่อเขากลายเป็น the first Australians นะครับ เป็นชาวออสเตรเลียคนแรกนะครับ to win an Olympic gold medal ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกนะครับ at the Winter Olympic อ๋อ ในเรื่องโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับ Winter Olympic เดี๋ยวคุณครูยังไม่ได้แปลตรงนี้ให้ว่าในเป็นโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับนะไม่ใช่โอลิมปิกธรรมดานะครับ เมื่อเขากลายเป็นชาวออสเตรเลียคนแรกที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับนะใส่ฤดูหนาวก็ไปนิดหนึ่ง เพราะมันมีโอลิมปิกทั่วไปแล้วก็โอลิมปิกฤดูหนาวนะครับอ่าโอเคนะครับผม Winter นะครับโอลิมปิกนะครับโอลิมปิกฤดูหนาว Have you ever wondered if speed skating is dangerous? เป็น present perfect นะครับนะ have had บวก verb ช่องสามนะครับ wonder นะครับ แปลว่าประหลาดใจนะครับ คุณเคยประหลาดใจหรือไม่ว่านะครับ การเล่นสเก็ตความเร็วสูงนั้นเป็นอันตรายหรือไม่นะครับ if ตัวนี้แปลว่าหรือไม่นะครับนะ It certainly was for Steven นะครับ นั่นก็คือแน่นอนนะครับ มันได้เกิดขึ้นกับสตีเฟนแล้ว เกิดอย่างไรเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับสำหรับย่อหน้านี้อ่าแล้วก็มาดูรายละเอียดกันนะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะอาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะคุณครูต้องการที่จะให้นักเรียนเห็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับนะภาษาไทยอยู่ด้านขวามือที่คุณครูแปลให้นะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับนะคือเคสที่หนึ่งที่สตีเฟนบรัดบรีนะครับได้รับอันตรายอุบัติเหตุนะครับ as a teenager ในขณะที่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับสตีเฟน hit his head นะครับเหมือนเดิมนะครับ hit his head อย่าแปลว่าตีหัวตัวเองนะครับ แปลว่าศีรษะของเขานั้นได้รับอุบัติเหตุนะครับ against นะครับไปกระแทกกับ a wall นะครับฝาผนัง During ในระหว่างนะครับ one of his training session นะครับ session แปลว่าบทเรียน training ในการฝึกซ้อมก็คือในการฝึกซ้อมนั่นเองนะครับ แปลว่าอย่างนั้นครั้งหนึ่งของการฝึกซ้อมนะครับ ศีรษะของเขาไปกระแทกกับพื้นนะครับ กับฝาผนังหรือกับพื้น He was in a coma นะครับ โคม่าก็ทับศัพท์เลยนะครับ เขาอาการโคม่า for three days เป็นเวลาอยู่ สาม วัน with a cracked skull นะครับ skull แปลว่ากะโหลกนะครับ cracked skull นะครับ ไม่ได้แปลว่ากะโหลกแตกนะครับหมายความว่ากะโหลกร้าวก็แล้วกันนะครับ ถ้ากะโหลกแตกนี่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ คุณครูก็เลยแปลให้ว่ากะโหลกร้าวก็แล้วกันนะครับ ไปกระแทกจนกะโหลกกะโหลกร้าวนะครับ crack crack the skull นะครับ It took him it took him a year to recover นะครับ มันทำให้เขาต้องเข้า รับการรักษานะครับ recover อยู่เป็นเวลา หนึ่ง ปีนะครับ a year ต้องเข้ารับการรักษาอยู่ หนึ่ง ปี นี่จบ อุบัติเหตุครั้งแรกนะครับนะ อุบัติเหตุครั้งต่อไปก็คือในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ during a race ก็คืออยู่ในระหว่างการแข่งขันนั้น another racer get hit him ก็คือนักสเก็ตคนอื่นนะครับนะได้ตีเขาก็ว่าได้ตีเขาในที่นี้คือเข้ามาชนเข้ามากระแทกนะครับนะไม่ได้เอาไม้สเก็ตมาตีหัวไม่ไม่ใช่นะครับนะความหมาย and cut his leg ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มาตัดขาเขานะครับ แต่อาจจะมากระแทกจนเป็นรอยกรีดที่ขาเขานะครับนะ badly อย่างเลวร้ายนะครับ คือเป็นแผลสาหัสว่าอย่างนั้นนะครับนะ สาหัสไม่สาหัสลองดูต่อไปนะครับ ก็คือ Steven had one hundred eleven uh, stitch นะครับ and lost to four liters liters of blood แปลว่าเขาต้องเย็บนะครับ stitch แปลว่าทำให้มีรอยตะเข็บก็คือเย็บนะครับ ต้องเย็บถึงตองหนึ่งนะครับนะคือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เข็มเพราะสาหัสพอสมควรนะครับ and lost แล้วก็เสียนะครับ เสียอะไรครับ four liters of blood เสียเลือดไปถึง สี่ ลิตรนะครับนะ เพราะว่าเลือดออกในระหว่างเกมการแข่งขันนะครับ กว่าจะปฐมพยาบาลได้ในเลือดออกไป สี่ ลิตรนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ประสบการณ์ครั้งที่ สอง ในการรับได้รับอุบัติเหตุนะครับ พอครั้งที่ สามนะครับ eight years later หลังจากนั้นอีก แปด ปีนะครับ ได้รับอุบัติเหตุอีกแล้วนะครับ during a race ระหว่างการแข่งขันอีกเช่นเคยนะครับนะแหมเป็นนักแข่งขันที่อดทนทรหดอย่างยิ่งเลยนะครับนะ Stephen crash crash ก็แปลว่าชนนะครับนะ ชนกับ with another skater ชนกับนักสเก็ตคนอื่นอีกเหมือนเหมือนเดิมนะครับ and broke his neck broke แปลว่าแตกหักนะครับ neck แปลว่าคอ คอแตกหักนะครับ ไม่ได้คอหักเลยนะครับ หมายถึงว่ากระดูกคอแตกอะไรทำนองนั้นนะครับนะ <laughs> อุบัติเหตุนี่ถ้าแปลสุ่มสี่สุ่มห้าผิดนี่เสร็จเลยนะครับ ตัดขาตัวเองคอหักอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับนะ คอแตกนะครับ กระดูกคอแตก ประสบการณ์ครั้งที่สี่นะครับ Steven kept working hard kept working hard ในที่นี้ก็คือฝึกฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับนักเรียนนะ ไม่ได้แปลว่าทำงานอย่างหนักนะครับ คือฝึกซ้อมนะครับ อาชีพของตัวเองในอย่างหนักเลย His passion นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับ passion ก็คือแรงจูงใจนะครับ ความปรารถนาอันแรงกล้าอะไรทำนองนั้นนะครับ for the sport ในการเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ Finally ในในที่สุดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับนะความพยายามของใครก็แล้วแต่นะครับ paid off นะครับ แปลว่าได้รับของขวัญหรือได้รับรางวัลก็หรือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในที่สุดความปรารถนาของเขา หรือว่าความพยายามของเขาก็ประสบผลสำเร็จจนได้นะครับนะ ประประสบผลสำเร็จอย่างไรนะครับ นั่นก็คือตรงนี้แปล นักเรียนเนี่ยฟังคุณครูแปลให้ดีนะครับนะเพราะตรงนี้ค่อนข้างใช้ เทคนิคนิดหนึ่งนะครับในการแปลนั่นก็คือ the world's unluckiest athlete went from last place to Olympic gold medal winner นะครับเอาเอาแค่นี้ก่อน นั่นก็หมายความว่านะครับเขานะครับถือว่าเป็นนักกีฬานะครับ athlete ตรงนี้ไม่ได้เป็นนักกรีฑานะแปลว่านักกีฬาก็ได้ เป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างจะโชคร้ายในโลกนะครับนะโชคร้ายที่สุดในโลก นั่นก็เพราะว่าเขาได้รับอุบัติเหตุมามากมายนะครับ ถือว่าเขาเป็นคนโชคร้ายนี่นี่ประเด็นตรงนี้นะครับ แปลให้จบตรงนี้ แต่นะครับ ผู้ที่ได้ฉายาว่าเป็นนักกีฬาที่ประสบความโชคร้ายที่สุดในโลกนี้นะครับ ได้แซงนะครับนะได้ went ก็คือได้ไปนะครับ ไปในที่นี้ก็คือได้แซงมาจาก last place นะครับในการแข่งขันโอลิมปิกวันนั้นนะครับนะที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยครับในฤดูหนาวเนี่ยเขาอยู่ที่สุดท้ายสุดนะครับนะ แซงมาจนได้เหรียญทองนะครับ winner นะครับนะจนคว้าเหรียญทอง คว้าเพราะอะไรครับเอาแปลต่อไปครับผม When เมื่อนะครับ all the skater เมื่อ คู่แข่งนะครับที่เล่นสเก็ตด้วยกันนั้น ahead of him ที่นำหน้าเขาไปทั้งหมดนะครับ เขาอยู่ท้ายสุดนะครับนำหน้าเขาไปทั้งหมด ทุกคนที่นำหน้าเขาไปทั้งหมดนั้นได้ fell over fell over ก็คือประสบอุบัติเหตุล้มลงหมดเลยนะครับนะ ไปต่อไม่ได้หรือไปต่อก็ช้าอะไรทำนองนั้นนะครับ and he skate past เขาก็เล่นสเก็ตผ่านคนเหล่านั้นไปเลย past them นะครับ to victory เพื่อไปคว้าชัยชนะนะครับ victory นั่นก็หมายความว่านะครับนะเขาอยู่ที่ท้ายสุด แต่ว่าคนที่นำหน้าเขาทั้งหมดนั้นนะครับนะประสบอุบัติเหตุนะครับเขาก็เลยแซงขึ้นไปคว้าเหรียญทองได้เลยแปลว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วเขาก็กล่าวว่าอย่างนี้นะครับนะ he said อ่าเครื่องหมายตรงนี้นะครับใน เครื่องหมายฟันหนูนะครับนะภาษาไทยเรียกว่าฟันหนู เขาพูดว่าอย่างนี้นะครับ I don't know if everything sits well on my stomach now. I want to rest.
แปลตามคำศัพท์นะครับ แปลว่าอย่างนี้ฉันไม่ทราบเลยว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในกระเพาะของฉันนั้นจะอยู่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่านะครับคำว่า sit well นั่งอยู่ดีๆคำว่านั่งอยู่ดีๆในที่นี้คืออวัยวะภายในของฉันยังอยู่ครบยังอยู่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆก็คือฉันได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่า คือฉันประสบอุบัติเหตุมามากมายนะครับ ตับไตไส้พุงไม่รู้อยู่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆ ฉันได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้ว คือก็พูดอย่างนั้นนะครับนะความหมาย แล้วก็พูดต่ออีกครับ but I have I have paid my dues ตรงนี้นักเรียนดูให้ดีนะครับนะ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าแต่ว่าฉันได้จ่ายสำหรับ dues ในที่นี้ก็คือภาระหน้าที่หรือว่าจุดประสงค์เป้าหมายนะครับนะคำว่า dues แต่ฉันได้จ่ายสำหรับภาระหน้าที่ของฉันเรียบร้อยแล้ว นั่นก็หมายความว่าฉันได้สมหวังนะครับนะได้สมหวังได้สมปรารถนาที่ฉันต้องการแล้วนะครับ ฉันได้สมกับความพยายามเนี่ยนะครับ คุณครูแปลว่า ฉันได้รับผลตอบแทนนะฉันได้รับผลตอบแทนจากการทุ่มเทของฉันแล้วอ่านี่แปลออกมาเป็นไทยอย่างนี้นะครับนะ ให้สวยสดงดงามแล้วก็ฟังได้เข้าใจนะครับนะนักเรียนต้องดูให้ดีนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยบางครั้งเนี่ยแปลตามคำศัพท์แปลแล้วไม่รู้เรื่องนะครับนะ but I have paid my dues แปลว่าฉันได้รับผลตอบแทนจากการทุ่มเทของฉันแล้วนะครับ แล้วก็พูดต่อว่า I have had my share of bad luck. What goes round comes round ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนักเรียน แปลตามคำศัพท์แล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ตรงนี้แปลว่าฉันได้แชร์หรือว่าได้เล่าได้แบ่งปันประสบการณ์ of bad luck คือความโชคร้ายของฉันคำว่าโชคร้ายนี่ไม่ได้เหรียญทอง ไม่ใช่ได้เหรียญทองก็ถือเป็นโชคร้ายนะครับ คือโชคร้ายที่ประสบอุบัติเหตุในการฝึกซ้อมนะครับนะฉันได้แชร์แบ่งปันประสบการณ์เหล่านี้ให้ผู้คนได้รู้ เหมือนที่เรารู้อยู่ตอนนี้นะครับ What go round come round ตัวนี้นะครับ เราอย่าไปแปลว่าอะไรที่ไปรอบๆ แล้วก็มารอบๆ ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ถ้าแปลอย่างนั้น ก็เลยแปลว่านะครับ ฉันได้แชร์นะครับ คุณครูก็วงเล็บว่าคำว่าแชร์นี่คือได้แบ่งปันให้ผู้อื่นทั่วโลกได้ทราบนะครับ เกี่ยวกับความโชคร้ายของฉันนะครับ ความโชคร้ายก็คือโชคร้ายในการประสบอุบัติเหตุนะครับ แต่นะครับ what go round come round แปลว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่แปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ฉันจะเคยประสบอุบัติเหตุ แต่ฉันก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ จนกระทั่งฉันได้เหรียญทองนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนี่อธิบายอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ คงจะได้ใจความ นี่คือคำแปลนะครับผม เดี๋ยวคุณครูทำให้เล็กนิดหนึ่งนักเรียนจะได้เห็นคำแปลทั้งหมดนะครับ โอเคนะทางทางภาษาอังกฤษและก็คำแปลภาษาไทยเผื่อว่านักเรียนต้องการที่จะดูสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับนำไปเปรียบเทียบ อย่าลืมนะครับคุณครูเน้นเสมอว่าสำนวนการแปลของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ นักเรียนพยายามดูที่คุณครูแปลแล้วก็นำไปเปรียบเทียบกับสำนวนของตัวเองนะครับ อย่าให้เหมือนเป๊ะทีเดียวนะครับนะ อ่ะไปต่อครับ อ่าโอเค ข้อที่สามนะครับข้อสุดท้ายของหน้านี้นั่นก็คือเขาถามว่า what do the pictures tell you about Steven Bradbury? Do เป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปลนะครับ แปลว่าภาพนะครับได้บอกอะไรนะครับ what ตรงนี้อะไร ภาพได้บอกอะไรแก่คุณนะครับ ภาพไหนนะครับ ภาพที่เกี่ยวกับ Steven Bradbury นั่นก็หมายความว่าภาพของ Steven Bradbury ได้บอกอะไรแก่คุณนะครับ คือดูภาพแล้วคุณได้ความนึกคิดอะไรขึ้นมาบ้างอย่างนั้นเองนะครับ Why do you think he is an accidental hero? ทำไมคุณถึงถึงได้คิดว่าเขาเป็นฮีโร่โดยบังเอิญนะครับ Listen and read to find out ให้ฟังแล้วก็ให้อ่านเพื่อที่จะหาคำตอบก็คืออ่านเนื้อเรื่องนะครับ อ่านแล้วนะครับก็มาเขียนสรุปใจความได้ดังนี้นะครับ ผมเป็นภาษาอังกฤษและก็แปลเป็นไทยให้เรียบร้อย เป็นภาษาอังกฤษหมายความว่า Steve is an accidental hero because he won a gold medal at the Winter Olympic purely by chance when all the other wrestlers fell down. ยาวเลยนะครับ แปลว่าสตีเฟนนะครับเป็นฮีโร่โดยบังเอิญนะครับ เพราะว่าเขาได้ชนะได้เหรียญทองโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับ ได้อย่างบริสุทธิ์หมดจดสะอาดแจ่มใสนะครับ purely นะครับนะ โดยโอกาสนะครับ by chance คือ chance แปลโอกาส โดยโอกาสในที่นี้ก็คือโอกาสที่เขาได้เหรียญทองก็เพราะว่านะครับเมื่อ all the other wrestlers คนผู้นักแข่งคนอื่นๆนั้นได้ล้มลงนะครับ fell down ประสบอุบัติเหตุนะครับนะ ได้ประสบอุบัติเหตุหรือว่าล้มลงหรือประสบอุบัติเหตุนะครับคำว่า fell down ในที่นี้ Also ดังนั้นแล้ว because he has had a lot of accidents นะครับนะ เขาเป็นอ่า ฮีโร่โดยบังเอิญนะครับ เพราะว่าเขาเองนั้นประสบอุบัติเหตุมาอย่างมากมายนะครับ ไม่นึกว่าเขาจะมาคว้าเหรียญทองได้นะครับ ความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับนะ because he has had a lot of accidents นะครับ เขาได้รับอุบัติเหตุมามากมาย แต่ผลสุดท้ายเขาก็มาคว้าเหรียญทองโดยบังเอิญ เพราะคนอื่นนั้นประสบอุบัติเหตุล้มไปหมดนะครับ โอเคจบนะครับนะหน้า เจ็ดสิบสี่ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์ คุณครูก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เปิดมาเจอช่อง krunan channel นะครับ หรือนักเรียนทุกคนนะครับที่เปิดมาเจอช่อง krunan channel นะครับ ถ้าเห็นว่าดีมีสาระก็รบกวนฝากซับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้คุณคุณครูก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในหน้า เจ็ดสิบห้า ครับผม สวัสดีครับ
Alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.